บ้านหัวสะพาน ตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ ผู้ใดอยู่บ้านนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับ ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดซ่องกะ เส้นนี้ก็สิผ่านหน้าบ้านไผก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์มานำเด้อครับ ผ่านบ้านหน้าบ้านผู้ใดแน่ก็ได้ นี่ก็ ขี่มาจากทางบ้านนายางกลักนะครับ จะออกไปทะลุ บ้านซับมงคลนะครับสำหรับถนนเส้นนี้เนาะ ผมก็ขับมาเรื่อยๆครับขับมาเรื่อยๆ เดี๋ยวถ่ายวิวทางนี่เบิ่งก่อนแล้วก็ผมสิขี่ย้อนขึ้นมาให้เบิ่งอีกเนาะครับหาเที่ยผู้ใด เบิ่งบ่ทันว่าบ้านเจ้าของอยู่หม้องใดก็ เบิ่งเอาเด้อครับบ้านผู้ใดอยู่หม้องใดก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ ซอยข้างหน้านี่ก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปป่าหินงามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปป่าหินงาม นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เอาบ้านหัวสะพานตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิให้เบิ่งก่อนนะครับ ว่าเป็นแบบใดเนี่ยบรรยากาศจะดีครับภูเขาล้อมรอบเลยสำหรับบ้านหัวสะพานนะครับถนนหนทางกะ สะอาดสะอ้านแล้วก็ดีครับพื้นผิวถนนก็ดีสวยงามครับ แล้วก็เป็นบ้านที่บ้านใหญ่อีกบ้านนึงนะครับสำหรับบ้านหัวสะพาน เราก็ขับรถมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับโรงเรียนก็อยู่ทางขวามือนี่เนาะครับ สำหรับโรงเรียนบ้านหัวสะพานเนาะ ขี่ออกไปพูนก็ที่เป็นพูนละครับไปบ้านสะพานยาวบ้านสะพานหินเนาะครับนี่ครับขับไปเรื่อยๆครับไปพูนละครับออก บ้านสะพานยาวสะพานหินบ้านซับมงคลนะครับ ไปทางพุ่นครับ มือที่ผมไปกับบรรยากาศดีครับอากาศสดใส แล้วก็ภูเขาก็เขียวขจีดีครับสองข้างทางบ่ต้องห่วงครับบรรยากาศของอำเภอเทพสถิตนี่บ่ต้องบรรยายหลายครับ บรรยากาศดีมากครับ ผมขี่ย้อนกลับขึ้นไปให้เบิ้งเนาะครับอีกมุมนึงเนาะ พอฮอดนี่แล้วเดี๋ยวผมขี่ขึ้นไป นี่ครับ พอขี่ย้อนมาจะเห็นภูเขาทั้งหลังเนาะครับภูเขาพูนจะอยู่บ้านนายางกักเนาะครับฝั่งบ้านนายางกัก นี่คือบ้านหัวสะพานครับนี่ เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ้ง ทางไปป่าหินงามก็สิเป็นแยกทางขวามือเฮานี่เนาะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมดีไปลงให้เบิ้งนะครับผมจะขี่ขึ้นไปทางเทพนาแล้วก็ออกไปพูนครับออกไปอบต.บ้านไร่นะครับ จะเลี้ยวซอยนี่ครับนี่เลี้ยวซอยนี่ ถนนชนบทนะครับห้าศูนย์สามเจ็ดนะครับ จากบ้านหัวสะพานขึ้นไปพูนครับเทพนาขึ้นไปหนองใหญ่นะครับขึ้นไปอบต.บ้านไร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่ออกจากบ้านหัวสะพานไปหน่อยนึงก็ที่เป็น อีกคลิปนึงนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปลงให้เบิ่งเด้อครับว่าเส้นนี้จะไปสอดบ้านใดได้แน่บรรยากาศจะได้ สวยขนาดใดนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศหลายๆ แล้วรูปสวยๆเดี๋ยวผมจะเอาลงท้ายคลิปนะครับ รูปสวยๆจะลงไว้ท้ายคลิป ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเนี้ยเด้อครับบ่ว่าที่เป็นคลิปใดก็ตาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปบ้านหัวสะพานตำบลนายกักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ขอบคุณครับ